ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะครับกสิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ อยู่นำ ปู่ขามเนาะครับท่านผู้ชมมาตามต่อนะครับเพราะว่า งวดที่แล้ว เลขเขาอยู่เตาเลยครับท่านผู้ชม8008นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อขอโชคขอลาภนำปู่ขามอีกนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ช่องมาวิน Channel มากับป้าต่อยคนมีเส้นเนาะครับมา2ช่องเพราะว่าทางหนุ่มอามทางพอท่องแลเพิ่นก็ติดภารกิจ ส่วนโตนะครับทั้งเบ้าเขียดเบ้าใช่กับบ่ได้มานะครับท่านผู้ชม เบ้าไก่กับบ่ได้มา มื้อนี้มานำกัน2ช่องนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวผมพาไปหาป้าต่อยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ เข้าไปกราบไหว้ขอโชคลาภนำปู่ขามนำกันนะครับเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนนะครับครับผมสวัสดีนี่ก็ท่านผู้ชมไป เดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชม ไปด้านในนำกันนะครับเดี๋ยวไปเบิ้ง ไปแย่งเบิ้งว่า เป็นจังไดครับในศาลปู่ขาม นะครับท่านผู้ชมโอ้มีผู้มา ขอโชคขอลาภมาถวายสิ่งของหลายนะครับท่านผู้ชม ว่าปู่ขามเพิ่นให้โชคให้ลาภ ไปนะครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้ปู่นำกันเนาะครับท่านผู้ชมไปครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับกสิพาท่านผู้ชม มาจุดเทียนกราบไหว้ บอกกล่าวปู่ขามนำกันนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้ มานำกันสองช่องนะครับมาช่วงกับตะเว้นกำลังตกดินพอดีนะครับท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภนำปู่ขาม เพราะว่างวดที่แล้ว ก็เข้าอยู่เนาะครับท่านผู้ชม เข้า เลขอยู่เตานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเตานะครับไปเบิ่งเตานำกันเลย เตาอยู่ด้านล่างศาลปู่ขามนะครับท่านผู้ชม 1 2 3 4 5 6อันนี้นะครับท่านผู้ชมในการขอโชคลาภน้ำปูเตาก็สิ
อืม
โอ้ย <laughs> น้ำปูขามเพราะว่าบอกเลี้ยงเตา
หนูเสียงเตาไปทางเตาเลย
อารมณ์ผมก็คอยลงไปหาเตาเพราะว่าเพิ่นให้โชคงวดประหันเนาะครับอยู่น้ำเตา0880นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็สิได้จุดธูปกราบไหว้ปู่ขามนำกันเนาะครับ เพื่อการขอโชค ลาภของงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้อากาศเป็น บ่เย็นคือมื้อวานเนาะเฮ้ยต่อย
แม่นมื้อนี้เป็นเอา
เออ พอมื้อวานอากาศเย็นเลยท่านผู้ชมมื้อนี้เป็น
เย็นลง
ก็เป็นซีเอา เดือนนี้ผมว่ามันมี3ฤดูอะครับท่านผู้ชมมีทั้งฝนมีทั้งร้อนมีทั้งหนาว
แม่นค่ะ
ครับ เดือนนี้ทั้งเดือนเลยธันวาคม
สามฤดู
ไปนะครับ เดี๋ยวตั้งนะโมทำกันนะครับท่านผู้ชม สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเด้อปู่ขามเอ้ย มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเส้น ก็ได้เดินทาง มา หาปู่อีกคือเก่านั่นแหละเพราะว่าปู่ก็เป็นที่พึ่งสุดท้ายของลูกของหลาน เพราะว่าปู่ เป็นผู้ให้โชคให้ลาภเป็นผู้มีหูแก้วตาทิพย์เป็นผู้มี เขาเรียกว่าจิตสัมผัส ผู้เป็นผู้มีเป็นผู้วิเศษในการฮู้และเห็นว่าเลขลอตเตอรี่งวดนี้งวดวันที่ 16 ธันวาคมนี่สิออกตัวใด ผู้เป็นผู้ย่างรู้เป็นผู้ย่างเห็นลูกหลานก็จังได้มาขอโชคขอลาภมาขอบารมีมาขอเพิ่งบารมีนำปู่ให้ปู่นี่โปรดภายโชคลาภให้ลูกให้หลาน เพื่อนำไปแบ่งปันให้กับ FC ทางบ้านที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก ให้ได้พ้นจากความทุกข์ความยาก โดยการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จากปู่ที่ให้โชคให้ลาภไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้ FC ทางบ้านหลายผู้หลายคนเพิ่นก็เจอกับวิกฤตเพราะว่าสิเป็นตั้งแต่โควิดมาพุ่นล่ะปู่เทิงเกี่ยวกับวาตภัยต่างๆบ่ว่าสิน้ำท่วมข้าวท่วมนาท่วมเรือนท่วมซานเศรษฐกิจก็บ่ดีน้ำมันก็แพงก็ที่พึ่งสุดท้ายก็คืออยู่นำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือปู่ขามเป็นผู้มีบารมีเป็นผู้ปกปักรักษาลูกหลานเพราะว่าลูกหลานเกิดได้ใหญ่มากก็เห็นปู่เลยตะกี้ก็ลูกหลานก็เคยมาแล่นเล่นอยู่แถวศาลปู่ได้มากราบไหว้ได้มาบูชาตั้งแต่พ่อตาแม่ตาปู่ตายามาลูกหลานก็ยังยึดถือนับถือแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานมาตลอดวันนี้ลูกหลานก็จังได้มาขอโชคขอลาภเพื่อแบ่งปันไปให้ท่านผู้ชมหรือ FC ทางบ้านที่ก็ยังกำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ขอให้ปู่นี่โปรดภายให้โชคให้ลาภ3โตปังๆเด้อปู่เด้อของงวดวันที่16 ธันวาคม 2565เด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุ
สาธุเดี๋ยว
อืม
ผมก็สิขออธิษฐานเขย่าเซียมซี่ขอโชคขอลาภนำปู่ขามให้ปู่เพิ่นหยิบออกมาให้นะครับท่านผู้ชม สาธุเอาเด้อปู่เด้อมื้อนี้ลูกก็สิมาขอโชคขอลาภนำปู่ในการเสี่ยงทายเขย่าเซียมซี่กับจุดธูปปู่สิให้ตัวใดก็จังหยิบออกมาว่าเลขท้ายรางวัลที่1สิออกตัวใดปู่ก็หยิบออกเลยเด้อปู่เด้อสาธุ3ตัวเด้อปู่เด้อสาธุของงวดวันที่16 ธันวาคม 2565เด้อปู่
ฮะ
ครับ
ออกมาแล้ว
ท่านผู้ชม หมายแรกออกมาแล้วครับ หมายเลข6ครับท่านผู้ชม หมายเลข6หมายเลข6ครับท่านผู้ชม
ตาเขย่า <laughs> ไม้ที่สองค่ะท่านผู้ชม
หมายที่สองออกมาแล้วครับเป็นหมายเลขไหน
ตาพอดีเนาะคำมา
หมายเลข 8ครับท่านผู้ชมหมายเลข8ครับ
68
บอกไว้
ออกง่ายแท้
หมายเล
ไม้ที่สาม
ข4ครับหมายที่3 684นะครับท่านผู้ชม6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ
684
ถูกผู้ให้โชคแล้ว นะครับท่านผู้ชม เลขธูปใหม่ใกล้จะเบิดแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เบิ้งเลขธูปก่อนก็ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจังไปเบิ้งเลขเตาอยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านี่ธูปใหม่ใกล้จะเบิดแล้วเพราะว่าเตาเข่าได้ครับว่าหันท่านผู้ชมเลขเข่า 0880นะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันนะครับเดี๋ยวเบิ้งเลขธูปกันนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูเลขธูปด้วยกันนี่ครับเลขธูปใหม่ อีกนิดเดียวจะเบิดแต่ว่าก็เห็นเป็นตัวเลขแล้วครับท่านผู้ชมนี่ เป็น437นะครับท่านผู้ชมเลขธูป437นะครับ นะครับท่านผู้ชม แน่นอนแล้วครับ437ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ้งอ้าวปรากฏว่า เรียกไปเห็นกล้วยนะครับท่านผู้ชม เห็นกล้วยผู้เพิ่นมาถวายก้อนหน้านี่แหละครับท่านผู้ชม เป็น นี่ครับ เป็น85ป่ะครับนี่ครับท่านผู้ชม เป็น385หรือ285นะครับท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหน นี่นะครับเลขยุคกล้วยนะครับท่านผู้ชมนี่5นี่เป็น9ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่ ตัว8นั่นเป็น3ก็ได้ เอานะครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับ ปู่ขามเพิ่งกำลังยิ้มเปื่อยเปื่อยนะครับท่านผู้ชมยิ้มงามงามครับท่านผู้ชมใจดีเป็นแต่ใจดีครับท่านผู้ชมเว้ย ตามนั้นนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชม ลงไปด้านล่างนะครับเดี๋ยวไปเบิ้ง เลขเตา น้ำกันนะครับท่านผู้ชมไปครับ
ค่ะไปเนาะค่ะไปเบิ่งเลขธูปกันค่ะ
นี่ครับบันได
เลขธูป มาขอปู่ปู่เพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปเนาะค่ะ437ค่ะท่านผู้ชม437ของงวดวันที่16 ธันวาคม 2565เนาะค่ะ ลงไทายปีเก่าส่งท้ายปีใหม่ ปู่ขามเพิ่นก็ให้
นี่ครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วออกน้ำเต้านี่แหละครับนี่มี0880นี่ครับ028นี่ นะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วนะครับนี่ที่ออก ที่เข้าอะไรเข้าได้ครับท่านผู้ชมนี่ ไฟผมมันเป็น จังไรกับโอ้โหนี่มันเป็น ฟองน้ำ เศร้าแล้วครับนี่นะครับนี่ ที่เข้างวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม0880นี่เข้าเลยครับนี่ เดี๋ยวมาเบิงอีกนะครับท่านผู้ชม ทางพีผมเห็นเป็น28นะครับท่านผู้ชมที่ไทย เป็นคนเตา นะครับท่านผู้ชมก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม
38 ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม กับปูค่ะ ปู่เพิ่นก็เป็นตาใจดี เลขธูปเลขเซียมซีท่านผู้ชมก็ได้เบิ่งได้แยงกันแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปนะครับท่านผู้ชมกับเบิ้งหลังศาลนะครับท่านผู้ชม นี่คือหลังศาลปู่นะครับ หลังศาลปู่ขามนะครับท่านผู้ชมนี่ ครับ ก็จะได้กราบลาปู่ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เลขเซียมซี่เลขธูปเลขยุดเตานะครับพาท่านผู้ชมเบิ่งแล้วนะครับมาขอโชว์ขอลาภ ตามต่อให้ท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางกะ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับเด้อ ช่องมาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเซนส์หนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิมอัมพล Channel นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็จะได้ กราบลาปู่ขามพร้อมทั้ง FC ทั้งบ้าน นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรง โชคดีปังๆร่ำรวยสุขกันสุผู้สุขคนเด้อครับในการ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รับโชค ปังๆไปนำกัน ครับเดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ